ขอเจริญพรญาติโยม ในทางธรรม สิ่งที่น่ากลัวที่สุด มักจะถูกเปรียบ ถึงต้นตอของความทุกข์ที่อยู่ใกล้ตัวเรา มากที่สุด ซึ่งสามารถสรุปได้เป็นประเด็นหลักดังนี้นะโยมนะ ใจตัวเองเนี่ยและความคิด ครูบาอาจารย์หลายท่านก็ได้ระบุว่า ใจตัวเองหรือความคิด คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะหากใจขาดสติ ความคิดตัวเองหรือความความคิดคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะหากใจขาดสติ คิดผิดผิดสามารถพังโลก หรือสร้างความทุกข์ที่มีวันจบสิ้นได้ ถ้ากิเลสคือโลภะโทสะโมหะ สิ่งที่น่ากลัวคือการถูกกิเลสเข้าครอบงำจิตใจในสันดานนั้น โดยเฉพาะโมหะ หรือความหลงผิดที่ทำให้เรามองไม่เห็นความจริง ต่อมาก็มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดน่ะถือเป็นสุดยอดของความชั่วคุณโยม ในศาสนาพุทธเช่นการเชื่อว่าบาปบุญไม่มี หรือทำดีไม่ได้ดี ซึ่งจะปิดกั้นโอกาสในการพ้นทุกข์ การลืมตัว พระอาจารย์หลายๆท่านก็จะเรียกว่าการลืมตัวหรือการขาดสติและลึกรู้ นั้นน่ากลัวที่สุด เพราะทำให้เราพลั้งเผลอทำในสิ่งที่ไม่ได้ง่าย ตัณหาและความยึดมั่น ความกลัวจากความรัก และความอยากตัณหา เมื่อมีความยึดมั่นในสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมกลายเป็นที่มาของความกลัวและความพลัดพราก ถ้าเราพิจารณาตามพุทธพจน์เนี่ย ซึ่งที่ควรกลัวจริงๆคือบาปและทุจริต ซึ่งเป็นเหตุให้ต้องไปสู่ทุคติภูมิ ข้าญาติโยมทั้งหลายเข้ามาฝึก ก็จะได้รู้ภายในตัวของเราในสิ่งที่น่ากลัว ก็คือความคิดของตัวเอง ความโลภความโกรธความหลงของตัวเอง มันก็จะเกิดมิจฉาทิฏฐิขึ้นมา ความเห็นผิด ถ้าเราศึกษาดีๆ ดูแลมันดีๆเนี่ย เราก็จะไม่เป็นผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเราปฏิบัติได้ เราจะเชื่อในการปฏิบัติในตัวของเรา เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเชื่อในสิ่งที่คนอื่นเขาพูดมากนัก เราต้องเก็บเอามาพิจารณาบ้าง ในส่วนนี้อาตมาก็อยากจะเห็น อยากจะให้เห็น เพราะว่าการที่เราไม่เคยละกิเลสเลย มันก็จะทำให้เรานี้ขาดจากสติ ไม่มีสติ เพราะการที่เราสิ่งเหล่านี้ หรือต้องการทราบว่าเกี่ยวกับโทษของกิเลส แต่ละตัวเพิ่มเติม เราก็ต้องระลึกรู้อยู่เสมอ กิเลสมันมีกันทุกคนคุณโยม ไม่มากก็น้อย มันอยู่ที่ตัวของเรานั้น จะมากสักปานใด จะเชื่อในเรื่องบาปเรื่องบุญในสักเท่าไหร่ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยเชื่อ ถ้าผู้เข้าวัดเข้าวาปฏิบัติ จะรู้ว่าบาปมีจริงบุญมีจริง ถ้าเราเชื่อในสิ่งที่มีจริงหรือไม่มีจริงแล้ว เราก็ควรที่จะเอามาพิจารณา เป็นขั้นเป็นตอนไป หรือศึกษาปฏิบัติธรรมะ เพราะว่าการศึกษาจะได้รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ก็เหมือนเราเป็นนักเรียนกำลังศึกษาอยู่ คุณครูก็เป็นผู้สอนเรา จะเป็นพ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ <coughs> สั่งสอน เออไม่ให้ยึดติดในสิ่งใดๆในโลกนี้ มันไม่ใช่ของเรา แม้แต่ตัวของเราก็ยังไม่ใช่ของเราเลย เรามาอาศัยธาตุสี่ขันธ์ห้าอยู่ ถ้าธาตุใดธาตุหนึ่ง แตกสลายไป ก็มันก็จะกลับคืนไปสู่ธรรมชาติของมันไปเรื่อยๆ พอเราละจากโลกนี้ไปเราก็กลับไปสู่อบายภูมิหรือสวรรค์ ถ้าเราทำกรรมดีก็ขึ้นไปสวรรค์ ถ้าเราทำกรรมชั่วก็ตรงไปตกนรก สู่อบายภูมิ ทุกขติภูมิ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราเชื่อเรื่องกรรม กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมไปไปตามกรรม ถ้าเราเชื่อในเรื่องกรรมนั้นเราก็จะไม่ได้ต่อกรรมมาอีก ในชาติต่อๆไป เพราะเราหยุดกรรมชั่วนั้นไว้ เราสร้างแต่กรรมดีขึ้นมาใหม่ ให้มันมาก เท่าที่จะมากได้ในชีวิตที่เหลืออยู่ เพราะเราไม่ได้สร้างกรรมใหม่ขึ้นมา คือกรรมไม่ดี กรรมชั่วทางกายทางวาจาทางใจ ก็จะแสดงให้เห็นว่าเรามีสติพอที่จะปฏิบัติปฏิบัติ ตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนมาหลายๆท่าน เพื่อที่จะหลุดพ้น ถ้าไม่ดีจริง ท่านก็คงจะไม่สอนเรา ไม่ปฏิบัติให้เราเห็น สู้ว่าเราไปปฏิบัติคนเดียวไม่ต้องบอกดีกว่า ถ้ามันไม่ดีจริงๆนะ เพราะมันดีจริงคุณโยม ถ้าเราเชื่อในบาปเรื่องบาปเรื่องบุญแล้วเราจะจะเป็นคนที่ <coughs> ไม่ไม่มีมิจฉาทิฏฐิ หรือความเห็นความเห็นผิด ถือว่าเป็นของถูกอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรที่จะดลบันดาลให้เราได้ ไม่มีอาตมาขอยืนยัน การเจ็บการป่วยก็เหมือนกัน มันก็เป็นเช่นนี้ มาหลายภพหลายชาติหลายผู้หลายคน ไม่ใช่ว่าเป็นแต่เราคนเดียวคุณโยม ถ้าโยมลองมาประพฤติมาปฏิบัติมาพิจารณาดูร่างกายของเรานั้น มันเป็นรังของโรค เกิดแก่เก็บตายก็อยู่ที่ตัวของเรานี่แหละ ไม่รู้ว่ามันจะไปถูกกับใครตอนไหน โลกมันก็หมุนเวียนของมันไป เวียนว่ายตายเกิดเหมือนพระอาทิตย์มีขึ้นแล้วก็ต้องมีตกเป็นธรรมดาเช่นนี้ ไม่มีใครไปทำอะไรมันได้คุณโยม เราเกิดมาเราก็เห็นมันแล้ว มันก็มีของมันอยู่แล้ว ไม่มีใครสร้างดลบันดาลให้เราได้คุณโยม มีแต่กรรมดีกรรมชั่วเท่านั้นที่จะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ หรือเราอยากจะใช้กรรมอย่างนี้ไปตลอดชีวิต คุณโยมลองพิจารณาดู ถ้าเราตื่นขึ้นมาแต่เช้าก็คือว่าเรายังมีชีวิตอยู่ บางท่านนอนไปแล้วพรุ่งนี้ไม่ตื่นก็คือการเสียชีวิตใช่ไหม ไม่ใช่ว่าไปแล้วไปดีไปรับไม่สบาย ถ้าโยมคนนั้นมีบุญชอบทำบุญชอบให้ทานรักษาศีล ก็กลับไปเกิดในสิ่งที่ดีๆ อาจจะเป็นบนสวรรค์ หรืออาจจะเป็นเทพยดา ถ้าผู้ที่มี บาปมาก ทำกรรมชั่วมากก็ลงไปเกิดที่นรกก็เวียนว่ายตายเกิด อย่างแน่นอน ฉะนั้นตัวของพวกเราทั้งหลายนี่คุณโยมก็อยากจะให้ประพฤติไม่ปฏิบัติ หมั่นรักษาศีล ก็มีอยู่แค่นี้ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ เราค่อยๆทำค่อยๆ สะสมเอาไว้ เพื่อที่จะทำให้เรานี่ไปสู่ภพภูมิที่ดี ชีวิตก็ไม่ขัดสน เพราะว่าเรามีใจเป็นกุศล มีการให้ทานรักษาศีล ยังไงก็เป็นคนที่ไม่ขัดสน อย่างแน่นอนคุณโยม แถมมีบารมีติดตัวไปด้วยในชาตินี้ พอละจากโชคโลกนี้ไปแล้วก็ ไปสู่ภพภูมิที่ดีต่อไปเพราะเรามีบุญต้นทุนบุญสมทบทุน ตามเกื้อหนุนเราอยู่ เพราะเรามีบุญ ต้นทุนของเราติดตัวไปอยู่แล้ว บางท่านประมาทไม่มีทั้งต้นทุนไม่มีทั้งบุญ นะ และโยมจะเฝ้าคอยใครที่จะให้ ให้ส่งนำส่งไปให้ เมื่อเราละจากโลกนี้ไป เดี๋ยวลูกหลานเขาก็ติดธุระ ปีหนึ่งจะได้ทำบุญที่หนึ่ง นี่สู้เราทำวันนี้ทำคนเดียวทำ ทำสะสมเองดีกว่ายังเมื่อยังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายอย่าได้ประมาท อย่าได้ประมาทขาดสติ จงใช้ชีวิต อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด มันทำบุญมันรักษาศีลอย่างนี้เป็นต้น ไม่มีอะไรมากมายคุณโยม อาตมาก็จึงอยากจะฝากว่าคุณโยมทั้งหลาย หมั่นปฏิบัติหมั่นรักษาศีลหมั่นเจริญภาวนา ทุกคน มีเวลาคุณโยม อย่าไปบอกว่าไม่มีเวลา เพราะการที่บอกว่าไม่มีเวลาเป็นคนที่ประมาทมาก อาตมาก็จึงฝากเอาไว้ หยุดกรรมเก่า สร้างกรรมดีใหม่ขึ้นมา หมั่นรักษาศีล เพิ่มพูนบุญกุศลบารมี ไว้ต่อในภพหน้า อย่างน้อยเราก็มีบุญต้นทุนอยู่แล้ว สมทบทุนไปตามตามหลังไปก็คือที่เราทำเอาไว้นั่นเอง อาตมาก็คงจะพอแค่นี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอเจริญพร